สวัสดีครับ พี่รักจากต่างๆนานา Channel วันนี้เปลี่ยนที่นิดนึง ก็เนื่องจากว่าเมื่อวานวันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่อ่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนเย็นฝนตกหนักนะครับ ปกติเวลาฝนตกเนี่ย ผมจะเฝ้าดูเครื่องบินโดยผ่านแอป Flight Radar ยี่สิบสี่ นะครับ Flight Radar ยี่สิบสี่ นั่นแหละ ปกติก็ใช้อยู่ไม่ว่าใครจะเดินทางไปไหนดูอะไรผมก็จะส่องดูเพราะมันดูได้ทั่วโลกแล้วมัน real time real time นี่ก็คือเวลาณเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เลยมันไม่ได้เป็นเป็นเป็นโหลดเก็บไว้หรืออะไรมันเป็นเป็นเวลาจริงๆณเวลานี้อยากจะดูว่าลำนี้บินอยู่ตรงไหนเวลานี้นะครับก็จะเห็นเลยอันนี้เป็นต้นนะครับพอดีเมื่อวานฝนมันตกพอฝนตกเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะดูตามสนามบินของเราเนี่ยแหละแล้วก็ในกรุงเทพก็คือดอนเมืองกับสุวรรณภูมินะครับว่าเครื่องอ่ะมีปัญหาอะไรไหมลงกันได้ยังไงไม่ใช่ว่าเฝ้าระวังอะไรนะครับเพียงแต่จะดูเทคมันจะได้เห็นเทคนิคการบินด้วยนะครับเช่นบินวนบินวนยังไงอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาบินวนแล้วเขาลงไม่ได้ลงมาแล้วแหละแล้ว go around ขึ้นไปใหม่ go around ขึ้นไปก็คือลงแล้วยังไม่แตะแล้วก็ขึ้นเลยนะครับถ้ามันจะไม่ดีนะครับกับอีกแบบหนึ่งที่ลงแล้วแตะแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่า touch and go touch แล้วก็ต้องไปแล้วอันนั้นมันจะมีปัญหาบนพื้นรันเวย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยกหัวขึ้นอีกทีนะครับแต่เมื่อวานนี่เห็นได้ชัดๆว่าเขาเขาวนบินวนอยู่หลายรอบบินวนนี่ภาษานักบินส่วนมากเขาจะเรียกลำวงนะครับลำวงกันอยู่หลายรอบเลยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยจะลงแล้วลงไม่ได้เขาเชิดหัวขึ้นแล้วก็สนามบินสำรองเขาคงวางไว้ที่สุวรรณภูมิสำหรับแอร์เอเชียลำนี้นะครับมาจากเขมรเอ่ออีกลำหนึ่งติดติดกันเลยเป็น Lion Air Lion Air นี่บินวนแล้วตัดสินใจไปสนามบินสำรองเลยก็นึกว่าจะเป็นสุวรรณภูมิเหมือนกันปรากฏไม่ใช่ของ Lion Air เขาที่เขาวางไว้เป็นสัตหีบเป็นอุตภเปานะครับเราก็จะเห็นการว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เข้าสุวรรณภูมิอ๋อถ้าเลยสุวรรณภูมิเนี่ยเขาไปสัตหีบแน่นอนนะครับแต่ละสนามบินสำรองเนี่ยแล้วแต่นักบินมันจะอยู่ในแผนไม่ไม่ใช่ว่าอาจจะเฉพาะหน้าเท่านั้นที่แบบว่าฉุกเฉินจริงๆเขาอาจจะมีการติดต่อว่าเออเขาวางไว้สัตหีบแล้ว เฮ้ยไปไม่ถึงแน่สุวรรณภูมิว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเมื่อวานที่ได้เห็นอีกอย่างก็คือเครื่องที่กำลังจะลงสุวรรณภูมิเมื่อวานสุวรรณภูมิใช้ได้ ในขณะที่แอร์เอเชียเขาไปเนี่ย เป็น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 แผนเป็นสนามบินสำรองเขาเนี่ย ขณะที่เขาไปนี่เขามาจากเขมรน้ำมันก็คง คง ใกล้น้อยลงน้อยลงแล้วนะครับ ทางสุวรรณภูมิเขาแทนที่จะต้องไปต่อคิว เพราะเราจะเห็นถ้าดูจาก Flightradar เราจะเห็นเลยว่าใครกำลังจะลงบ้าง นะครับ เครื่องไทยเครื่อง Japan Airlines เครื่อง All Nippon ไล่ตามกันมาเวลาเขาเขาเรียกว่าเข้า Final Approach นะครับ Final Approach ก็คือทางตรงกับรันเวย์แล้วเขาเรียงกันมาแล้วนะครับเขาเริ่มตีออกนะครับ เพื่อจะให้ Air Asia ลำนี้ลง เขาเรียกทำ shortcut ลงเลย ขอตัดตัดหน้า shortcut ไม่ใช่แล้วแต่นักบินจะทำนะครับ ก็คือ หอมครับการบินต้องมีคำสั่งว่าคุณ shortcut ลงเลย เดี๋ยวจะให้ลำอื่นชะลอลงไปนิดนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เราก็จะเห็นจากนั่น แล้วใน Flightradar เนี่ยข้อดีของมันอย่าง เอ้ยทำไมพี่รักรู้ขนาดนั้นดูตามรูปที่ลงให้ดูมันก็เป็นเส้นๆ มันเข้าไปดู ทรี ดี ได้ครับ ทรี ดี ก็คือภาพสามมิติ มันจะเป็นภาพจากห้องนักบินเลย นะครับ เอียงซ้าย เอียงขวา เห็นรันเวย์รออยู่เลย เห็นหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นเหมือนท้องนาอะไรอย่างเงี้ย มันจะเห็นหมดนะครับ เขาทำเป็น เหมือนภาพจำลองมันเขาเรียกภาพสามมิติอ่ะ ทรี ดี อ่ะ three dimension อ่ะ นะครับ ก็จะทำให้เรารู้ เพราะ ทรี ดี เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะ อย่างนี้อย่างหนึ่งก็คือ ในเหตุการณ์ปกติเนี่ยเวลาเครื่องแท็กซี่อยู่บนรันเวย์เนี่ยผมจะเข้าไปดู ทรี ดี เสมอ เข้าไปดูในห้องนักบินเสมอ มันจะเห็นเลยว่าทางวิ่งเนี่ยจะเลี้ยวไปทางไหน นักบินเขาเลี้ยวยังไง นะครับ เพราะที่ดอนเมืองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมชอบดู อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัว เพราะเวลา ผมบินเนี่ย ผมสนุกตั้งแต่แท็กซี่แล้ว การแท็กซี่ไม่ใช่ว่าของผมที่บินเนี่ยเป็น Best Ocean สนาม Best Ocean สมุทรสาครเนี่ย มันเป็นสนามเล็กก็จริงแต่มันก็จะมีทางออก เป็นเขาเรียก ทาง A ทาง B ทาง C นะครับ แล้วแต่หอเขาจะให้เราวิ่งขึ้น ถ้าวิ่งขึ้นจากท้ายเนี่ยเขาก็จะให้ออกทางชาลี ชาลีก็คือ ทาง C ทางชาลี ชาลี ชาลี อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกกันนะฮะ ออกทาง B ก็คือ Bravo ก็จะออกหัวสนามเลย ทางด้านนี้ ออกทางอัลฟาก็ไป ถัดไปเป็น A B มันจะมีทางออก ยิ่งของดอนเมืองเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ Delta Echo D E F G Delta Echo Foxtrot Golf อ่าอย่างที่ผมเคยบอกทำไมผมใช้คำนี้ก็คือ Phonetic A B C D เนี่ยมันมีชื่อเรียก Alpha Bravo Charlie นะครับ Delta D E Echo F Foxtrot G Golf อะไรอย่างนี้ นะครับ เนี่ย เป็นนักบินมันต้องรู้ด้วยเวลาเขาสั่ง ไม่ใช่ว่าเฮ้ยตามใจฉันจะไปตรงไหนมันมันไม่ได้ นะครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่งที่จะนำมาเล่าให้ฟัง ผมก็เลยคิดว่าเออผมจะมาคุยตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะหาตั้งชื่อเรื่องอยู่เนี่ย ว่า บินแบบบ้านๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับว่ามันจะได้ลงมาคุยรายละเอียด เพราะเนื่องอย่างที่ผมบินเองเนี่ย มันมีคลิปอยู่ด้วยก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ ช่วงปีหกสี่เนี่ยมีอยู่หลายคลิปเลยนะครับ ซึ่งยังไม่ค่อยมีคนเข้าไปดูหรอก อันนั้นมันเป็นการบินจริงๆ ซึ่งเวลาบินแล้วเนี่ย
มันจะมีในเรื่องของ
เวลาบินแล้วเนี่ยจะมาถ่ายทำไม่ได้ ผมจะไม่ถ่ายทำไม่ได้เหมือนคนอื่น เพราะจะมีแค่ผมกับครู แล้วก็เวลาบินจริงๆเนี่ย ไม่มีเวลาพากเพราะเครียดนะครับ เพราะมันต้องใช้สมาธิอะไม่ใช่เครียดหรอก มันใช้สมาธิหลายอย่างมากเลย นะครับ ไม่มีเวลาที่จะมาจับกล้อง กล้องเนี่ยคือวาง แล้วก็เป็นกล้องแบบ หลอยถ้วยอ่ะ ไม่ใช่โกปงโกโป ผมไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นนะครับ บางท่านที่มีลงลงไว้มีถามที่ เฮ้ย ทำไมคุณตัดต่อไม่ละเอียดเลยอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ ตัดไม่เป็น จะมาให้ผมตัดต่อลงใน อะไรนะ โปรแกรมนะ มี โน้ตบุ๊กมี โปรแกรมมี แล็ปท็อปมี แต่ลองตัดไม่รู้กี่ที ไม่ว่าจะเรื่องไปเที่ยวหรือเละ บอกได้คำเดียวว่าเละ ขีบตรงนี้ไปวางตรงนู้น ตัดตรงนี้มันออกอย่างนี้ ผมก็มาค้นพบว่าเฮ้ยถ่ายในแท็บเล็ตเนี่ย ในโทรศัพท์เนี่ย มันใช้แอปตัด แอป InShot มันง่ายๆ แต่ทีนี้ เออ มันก็ตัดคล้ายๆกัน แต่ผมถ่ายอย่างนี้ไง ผมถ่ายเป็นช็อตเล็กๆ แล้วหยุดถ่าย หยุดถ่าย หยุด แล้วผมเอามารวมกัน มันก็เลยมีกระตุกกระตุกบ้าง เพราะผมถือว่าเป็นการเล่าเรื่อง ผมไม่ได้มาถ่ายคลิปสวยงาม ในสถานที่ท่องเที่ยว ตั้งแต่ อะไรนะ ยอดช่อฟ้าวัดลงมา ไม่ใช่ แล้วเนี่ยก็จะเห็นแต่หน้าผม แล้วก็จะมีลงรูปแทรกให้ ประมาณนั้นเท่านั้น นะครับ เออ ในการตัดต่อผมก็จะจะเป็นแบบนั้นแหละ เอาง่ายๆ อันนี้ก็แค่วางแท็บเล็ต แล้วผมก็นั่งถ่ายนั่งพูดไป แสงดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรก็ไม่รู้ เพราะผมไม่ได้เน้นหล่อ ไม่ได้เน้น เน้นเรื่อง เออ ผมเน้นเรื่องราวมากกว่า นะครับ ก็เลย ทีนี้ที่ลงเครื่องบินมาหลายๆอย่าง บางคนก็อาจจะถามมาว่า เฮ้ย พูดไม่ มันไม่ใช่นะ อย่างที่คุณพูดหรืออะไร เพราะฉะนั้นมันเป็นศัพท์ทางการไงครับ ผมบอกแล้ว ออกตัวไว้ก่อนแล้วว่า สิ่งที่ผมพูดนี่ใช้ภาษาบ้านๆ เพราะผมเป็นวิทยากรสอน สินเชื่อมาก่อน ผม เวลาผมสอนนักเรียนเนี่ย เวลาผมใช้ศัพท์ เช่น เออ ลูกค้าเขาให้เครดิตกันนะ เขาถึงต้องใช้ product นี้ นักเรียนคือที่จบมาใหม่ๆ ได้ยินคำว่าเครดิต เคยได้ยินแหละไอ้คำว่าเครดิต แต่รู้ไหมมันคืออะไร เขาไม่รู้ ทีนี้ไม่รู้ไม่ถาม แล้วผมรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่รู้ คือสีหน้ากับสายตา เวลาผมสอนเนี่ย ผมจะไม่ได้นั่งอย่างนี้ ผมจะเดินสอน ผมจะรู้เลยว่าใครใส่ใจไม่ใส่ใจ ใครไม่เข้าใจ แล้วเวลาไม่เข้าใจไม่กล้าถาม มันอายอะ นั่งอยู่สามสิบกว่าคนเงี้ย มันไม่ค่อยมีอะ ส่วนมากวิทยากรทุกคนเนี่ยเขาอยากให้ถาม เพื่อเขาจะได้ต่อยอดได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่มีคำถาม ไม่มีคำถาม ผมจะเป็นวิทยากรที่ไม่จิกนะ อ่ะ เห็นทำหน้าตอบ เห็นไม่ค่อยเรียนตอบ ไม่เอา ไปกดดันเขานะครับ ในการเรียนในการจะเล่าเรื่องเนี่ยทำให้เขาสบายใจแล้วพร้อมที่จะรับฟัง เมื่อหน้าเขาคิ้วขมวดนั่นคือเขาไม่เข้าใจ ต่อให้ผมเห็นคนเดียว ผมก็จะเริ่มใหม่ โดยมีวิธีเริ่มใหม่ของผมคือ อ่ะ พี่ยกตัวอย่างนะ สมมุติคุณทำเปิดท้ายขายของ พี่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตเสื้อผ้า อืม เห็นไหม มันไม่ใช่ภาษาของแบงค์ สมมุติถ้าภาษาของแบงค์เนี่ย ผมประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมเสื้อผ้า คุณเป็นผู้ค้ารายปลีก ไม่เหมือนกันนะ เปิดท้ายขายของ เห็นไหม ใช่ไหมครับ เนี่ย ผมยังใช้พยายามอย่างนั้น อย่างเช่นการบินเหมือนกัน ถ้าไปใช้ศัพท์ว่า เออ ถ้าเปิดตรงนี้แล้วมันทำลายแรงยก คนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยทำลายแรงยก แต่กับผมจะบอก เปิดปุ๊บมันเหมือนกดปีก ผมใช้คำว่าเหมือนเห็นไหม เหมือนกดปีก เพราะเวลาลงมันจะอาจจะมีเด้งเด้งเด้งได้ ไอ้นั่นที่มันยกอยู่คือมันบังคับให้ลมมันต้านให้ปีกมันค้าไว้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยผมจะใช้ภาษาบ้านๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ หลายๆอย่างก็ออกตัวไว้ก่อนแล้วว่า เออ ไม่ใช่นักบิน และก็จะใช้ภาษาบ้านๆ หลายคนชอบที่จะให้ให้สอนอย่างนี้ ทำไมผมถึงสอนอย่างนี้ เพราะผมเคยเป็นมาก่อนไง ว่าเวลาผมอยากรู้อะไร แล้วบางคนอธิบาย เขาก็อยากอธิบายแบบในศัพท์ โอ้โห พอเริ่มขึ้นมามันก็คือ ไม่เอาดีกว่าเว้ย ไม่รู้เรื่อง เพราะเราไม่ได้อยู่ในสายนั้น ถูกไหมครับ แต่เราสอนเราเข้าไปในภาษาของเขา ภาษาโดยทั่วไป ให้ฟังแล้วสนุกสนใจ เออ เขาจะฟังต่อ เหมือนกฎหมาย ลูกผมเป็นนายตำรวจสองคน นะครับ ผมก็อยากจะรู้การเลื่อนยศ ว่ากี่ปีว่ามันจะขึ้น ขี้เกียจถามมันแล้วมันไม่ค่อยเจอตัวเท่าไหร่ นะครับเออมีครอบครัวไปแล้วด้วยอะไรด้วยไปต้องไปเข้าเวรด้วยอะไรด้วยแล้วก็เออ นะแค่อยากรู้ พอรู้คร่าวๆอยากรู้แบบ อืมเราจะได้ดูที่ว่าจะอยู่ทันติดยศอะไรให้มันไหมอะไรประมาณนั้น
สัญญาจัดตั้งกอง
พอเสร็จเข้าไปดูโอ้
มันมีกำหนด
มันอะไรวะเนี่ยคืออ่านเป็นภาษากฎหมายนะมาตราที่สิบสามว่าไว้อย่างนี้ในวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวรรคที่เท่านั้น อ่านจะไปจะเป็นหน้าเป็นเป็นหน้าหน้ายังไม่เจอเลยว่าเฮ้ยจากร้อยโทขึ้นร้อยเอกร้อยเอกขึ้นสารวัตรขึ้นพันตำรวจตรี มันยังไม่เจอพอไปถามใครก็บอกอ๋อมันอยู่ในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดของมาตราสิบ มาตราสิบสามแล้วมันแยกไปมาตราเจ็ดสิบเจ็ด ลักไม่ติดตามต่อเลยกูพอไม่ได้ติดยศเองไม่เอาแล้ว นะครับเดี๋ยวถามมันดีกว่า เอออย่างนั้นยอมถามเพราะว่าอะไรที่มันยากๆเนี่ยนะ ประชุมสภาลองฟัง ไอ้แปรยติเนี่ยผมเพิ่ง มีอายุจะหกสิบสองแล้วผมเพิ่งไปค้นอยู่ เนี่ยอภิปรายล่าสุดเนี่ย แปรยติมันคืออะไรอ๋อมันแก้ไขข้อความในยติที่เขายื่นเสนอเข้ามา ขอแปรยติขอแปรยติ นะครับเพราะเราไม่ได้สนใจในรายละเอียดแต่ณวันที่เราสนใจขึ้นมาเราก็เออ เข้าไปถามผู้รู้ให้เอาแบบสั้นๆนะเว้ยไม่อ่านนะเว้ยว่าแปรยติมันมีนิ่ง ถึงอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับก็อืม ก็ก็เนี่ยเพิ่งรู้นะครับไม่ว่าจะคุยกัน เอ่อนวัตกรรมบูรณาการผมถามว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยคน หาเช้ากินค่ำนี่ฟังรู้เรื่องไหมบูรณาการมันคืออะไร นวัตกรรมมันยังพอรู้ นะครับรู้บ้างไม่รู้บ้างอย่าบอกว่าพอรู้เลยเออ นะสมัยก่อนเนี่ย ทหารตำรวจ ใช้กำลังร่วมทหารตำรวจ บุกจับ ใหม่ๆสนธิกำลัง เอาแล้วมึงสนธิกำลัง นะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับเหมือนกันอย่างที่ผมกำลังเอามาบรรยายเนี่ย ถ้าผมจะใช้ศัพท์การบินเนี่ยแต่บางคนผมตอบพอรู้ว่าเขาเป็น ในในเรื่องเครื่องบินผมก็จะตอบในศัพท์ของการบิน นะครับอย่างเวลาผม walk around เครื่องเนี้ยเช็ค control column ผมทำยังไงอะไรเงี้ยเห็นไหมนั่นนั่นภาษาผมแต่ถ้าผมเอาสิ่งเหล่านี้มาพูด ไม่มีใครฟังหรอก ไม่รู้เรื่อง พอไม่รู้เรื่องคือแค่เขาอยากรู้ผิวๆเขาไม่ได้อยากรู้เพื่อ ไป อย่างภาษากฎหมายเนี่ยผมอยากรู้ผิวๆในบางอย่างที่สงสัยแต่ผมไม่ได้ขึ้นว่าความไม่ได้ดูเพื่อไปว่าความ อืมประมาณนั้น นะครับ
ใช่
นี่ก็เป็นการทดลองเกริ่นจากที่นี่ดู ทีนี้ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเอางี้ดีกว่า
ชื่อให้
เมื่อมีคลิปอยู่แล้วแต่ไม่มีบรรยายผมก็จะมาย้อนดูคลิปผมว่าเที่ยวบินนั้นผมทำอะไรบ้าง แล้วผมก็จะมาเล่าเสร็จแล้วผมก็จะเอาลิงก์ที่บินน่ะแปะไว้ให้ข้างใต้ ในอะไรอ่ะในใต้ชื่อเรื่องอ่ะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เป็นเป็นคอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์ มันเป็นขยายความอ่ะนะครับเรียกไม่ถูกนะผมไปแปะไว้ให้ตรงนั้นดีกว่า ก็จะ
ประมาณเนี้ยแหละ
ได้ดู
นโยบายการ
นะครับ ของจริงเลยว่าเออผม walk around เนี่ย ผมดูอะไรบ้าง นะขึ้นบินจริงผมหยิบ checklist ขึ้นมาแล้วขานกันเนี่ย มันต้องขานอะไร อะไรต่างๆนานาเอาอย่างนี้ดีกว่า เออง่ายๆเลยทีนี้นึกออกแล้วว่าว่าว่าจะทำยังไงนะครับ ก็ถ้าชอบก็ติดตามกันต่อไป บินผมก็จะพยายามทำให้ให้พยายามเอาเท่าที่ตัวเองรู้นะผมออกตัวก่อนผมไม่ใช่นักบินและผมไม่ใช่ครูการบินแต่ได้บิน นะจะได้บินเพราะอะไรลองย้อนไปดูคลิปต่างๆนะครับที่ผมได้เล่าได้เล่าไว้ ผมก็จะพยายาม แล้วก็จะเอามาให้ดูว่าเออเอาเกี่ยวกับที่เราบินนี่เลยดีกว่ามันจะจะเลย ว่า อะไรมันเกิดขึ้นบ้าง อะไรมันเป็นยังไงนะครับเอาตามนั้นดีกว่า แล้วก็ จะมา ทำออกมาเป็นตอนๆมีอีกเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ที่ลงไว้ถ้าใครย้อนไปดูนั่นเป็นจริงเกิดทุกอย่างไม่ว่าจะบินจะอะไรที่ผมพูดมันมันเกิดกับตัวผมเองทั้งนั้นเลยโรคทุกโรคผม เลือกโรคที่ผมเป็นทั้งนั้นเลยนะครับการดูแลรักษาตัวการ แก้ไขสถานการณ์อะไรต่างๆนั่นก็ส่วนหนึ่งแล้วในเมื่อผมเป็นพนักงานแบงก์ผมก็จะมาทำ คิดพล็อตไว้ในหัวแล้วแหละ จะมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับแบงก์ไม่ว่าจะเป็น Product ต่างๆนะครับไอ้ฝากเงินถอนเงินเนี่ยทุกคนรู้กู้เงินเนี่ยทุกคนรู้แต่กู้เงินเชื่อไหม เพียบที่มีให้กู้ เพื่อเอาไปทำอะไรล่ะ นะครับเคยได้ยิน โอ ดี ไหมเคยได้ยินขายตั๋วไหมอะไรเห็นไหมหลายๆคนไม่รู้จัก นะครับก็จะมานั่น ก็จะใช้ชื่อผมคิดหัวเรื่องไว้แล้วผมจะใช้ชื่อคำว่าเปิดแบงค์และอาจจะมีกิมมิคเล็กๆแก๊กหน่อยๆที่เป็นเรื่องฮาๆขำๆซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไปกระทบกระเทือนใครไม่ได้เอาใครมาประจานหรืออะไรแต่มันเป็นเรื่องที่บางทีนึกไม่ถึงอะ อย่างเช่นพนักงานแบงค์เนี่ยชอบตอบลูกค้าในภาษาของตัวเอง อ๋อตอนนี้ยังถอนไม่ไม่ได้นะครับ balance disagree ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของ
ลูกค้ายืนบางคนก็คืออะไรหนูใช่ไหม บางคนเขาก็เฮ้ยอายคนไว้คนอื่นเขาอาจจะรู้เขาก็อ๋ออ๋อครับครับก็ออกไป เนี่ยเห็นไหม
เสนอแผนการลงทุน
ไม่มีใครผิดพนักงานเขาก็ติดภาษาเขาแล้วด้วยความเร็วด้วยความที่ลูกค้าเยอะด้วยความที่งานเยอะ
ที่กำหนดในสัญญา
บางทีมันมีลืมนะ แก๊กอย่างเงี้ยผมจะมาเล่าให้ฟังขำๆนะครับก็ลองดูแล้วกันวันนี้ เอ่อจะเริ่มด้วยการ walk around แล้วก็
กำกับ ดูแลและติดตามผลการ
อู้ขึ้นไว้ตั้งแต่หัวเรื่องสนามบินสำรอง งั้นเดี๋ยวคลิปต่อไป นะ เอาสนามบินสำรองมาพูดเพราะว่าเมื่อวานไปดูแล้วเนี่ยเครื่องจะเล่าให้ฟังแค่นั้นว่าเครื่องไหนมันลงยังไงแล้วเขาบินมายังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วก็ ถ้าใครสนใจก็ติดตามกันด้วยนะครับ พี่รักก็ พยายามทำบอกแล้วผมอันดับแรกมีท่านหนึ่งบอกเฮ้ยผมตัดต่อคลิปดูไม่ smooth ผมบอกก่อนผมไม่ได้ทำหารายได้ ผมทำเล่าเรื่อง เอาประสบการณ์ชีวิตมาเล่า เดี๋ยวมันตายไปกับผม นะครับ เดี๋ยวมันตายไปกับผม ผมก็ขยายซึ่งมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบหรืออะไรแต่ก็ บอกแล้วผมต้องการให้แค่คนพอรู้ เมื่อเขารู้เขาชอบเขาไปต่อยอด คนเราเวลาต่อยอดเขาไปหาที่ต่อยอดได้ นะครับ ลองดู เพราะบางคนในสิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่มีใครกล้าลองทำอะ
คุณแซมอ่ะจะต้องรายงานว่า
โดยเฉพาะเครื่องบินเนี่ย นะผมบินตั้งแต่
performance
simulator ตั้งแต่เก้าปีสิบปีที่แล้วนะ
ให้
เก็บเงินนะ
จ่าย
เพราะค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆบอกได้เลยว่าค่าใช้จ่ายไม่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็ครึ่งหมื่นขึ้นไปต่อครั้ง
น่าจะเป็น
แล้วผมเรียนสามคอร์ส
การดำเนินธุรกิจ
คอร์สหนึ่งใช้เวลาหก
การบริหารจัดการและการดำเนินธุรกิจนี่ก็ว่าน่าจะรายงานว่า
หก หกครั้งอ่ะ อืม ประมาณนั้น
ลงทุน
นั่นสำหรับ simulator นะครับ สมัยก่อน
เราได้ติดตาม
การบินยังไม่ได้พัฒนา เดี๋ยวนี้ จนเมื่อเมื่อปีประมาณปี พอเกษียณพอดีประมาณปลายปีหกสามหกสี่
การลงทุนที่เขาไปลง
ก็เริ่มมีสมาคมการบินที่เขาสอบ เขาไม่ใช่สอบที่เขาเปิด จากนักบินเปิดนะครับ ในช่วงโควิดอะที่นักบินบินไม่ได้แล้ว เขาจดทะเบียนกับการบินพลเรือน ไม่ใช่ว่าใครจะมารวมตัวกันแล้วไปเช่าเครื่องบินมาแล้วสอนไม่ได้นะครับ ทุกอย่างต้องอยู่ under license ของการบินพลเรือน ว่า scope เนี่ยจะได้แค่ไหน area จะได้แค่ไหนทำอะไรได้บ้าง นะครับ
อ่านจากข้างบน
มันเพิ่งมี นะครับ ก็ถามว่า มีค่าใช้จ่ายก็มีคนถามมาใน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 คลิปอะนะ
รู้สึกว่าจะไม่เกินห้าล้านบาท
ค่าใช้จ่าย ก็พอสมควรนะครับ แต่นั่น มันเกี่ยวกับการเตรียมตัว นะครับ ผมจัดสรรเงินอะไรมาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างทั้งการลงทุนทั้งอะไรต่างๆ เมื่อมีรายได้ผมบอกได้เลยอะทุกวันเวลาผมบินตอนนี้ผมบินได้ก็คือไปเขาเรียกว่าบินทบทวน
ที่เป็นแบบ
ก็อยากบินก็ไปบินจองเครื่องแล้วบินจองครูก็คือครูขึ้นบินด้วย ผมต้องบินกับครูเท่านั้น เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ในในในสิ่งที่ผมบินเนี่ยต้องมีครูไม่สามารถปล่อย solo solo หรือบินเดี่ยวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แค่ แค่เหมือน
สิ่งที่ผมได้มาบินเนี่ยนะเงินนะที่เก็บไว้ผมจ่ายเป็นก้อนเข้าไปแล้วแล้วนับครั้ง
อะไรยังไง
ว่าบินกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ แต่ถ้ามีทบทวน รายได้ผมเกษียณแล้วใช่ไหมรายได้ผมคือ ลงทุนก็คือเล่นหุ้นนี่แหละ
ใช่
พอมันมีปุ๊บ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 ผมอะ แล้วผมไม่โลภนี่ผมไม่ต้องการให้
ใช่
เฮ้ยไฟนี้เอาแค่ค่าไฟนี้สักอาทิตย์วะโป๊ะออกมาผมก็บินละ
ใช่ซึ่งตรงเนี้ยคือจุด
อะไรอย่างเงี้ย นะครับอย่าให้เดือดร้อนตัวเอง ทำอะไรต้องมีแผนและต้องหัดหักใจไม่ใช่ชอบบินก็บินมันซะทุกวัน อ่าถ้ารวยไม่เป็นไร
ติดติด
แต่ถ้าไม่รวยคุณต้องมีสตินิดนึง นะครับเพราะถือว่าเฮ้ยคุณต้องการแค่นี้ใช่ไหมต้องการเป็นต้องการคุณไม่ได้ไปบินซื้อเครื่องบินใช่ไหมเออใช่ นี่แหละครับสิ่งที่พี่รักมาเล่าเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับเอ่อเที่ยวต่อไปที่เคยบอกไว้ตอนนั้นว่า อะไรนะ จะพูดเรื่อง throttle คือคันเร่งกับตัวบังคับเลี้ยว นึกได้แล้วผมเอาไปพูดใน
ตอนนี้สามพันก็คือไอเนี้ยห้าพันห้าร้อย
ในในที่ว่าจะอธิบายคลิปดีกว่า อันนั้นมีตัวให้เห็นแต่อาจจะเป็นแค่เครื่องเซสนาใบพัดเดียวแค่นั้นนะครับส่วนรูปของเครื่องบินโดยสารผมจะเอามาแปะให้เอาอย่างนั้นดีกว่า นะมันมีที่มาที่ไปด้วยนะครับแปะให้ในระหว่างที่พูดเพราะฟังที่พูดจบอะลองไปดูคลิป ก็จะเห็นในสิ่งที่ผมพูด เออคิดว่าเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับง่ายๆนะครับแล้วก็
เสี่ยง แล้วถามว่าอย่างไอเนี้ย
เดี๋ยว ค่อยไป
ได้
ว่ากันในเรื่องแบงค์เรื่องอะไรผมหาจังหวะนิดนึง
เอาจริงๆตอนเนี้ย
นะครับ
น้องเรียน
มันบางอย่างต้องเคลียร์แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาบางช่วงเนี่ยผมต้อง อย่างอาทิตย์หน้าเป็นต้นอ่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยแหละตรวจร่างกายชุดใหญ่เลยทั้งตับทั้งโอ้ แล้วหมอนัดคนละวันหมดโอ้แทบจะสองอาทิตย์อะนะครับแทบจะสองอาทิตย์อะ สองอาทิตย์เนี่ยแทบจะไม่มีเวลาไหนรักจะดูซีรีส์อีกล่ะติดทั้งซีรีส์เกาหลีซีอ๋อของอินเดียนั้นไม่ใช่ซีรีส์อินเดียนั่นเป็นหนังจบตอนสนุกนะ ใครไม่เคยดูหนังอินเดียแนวสืบสวนสอบสวนไปดูหักมุมมากสนุก โอเคนะครับวันนี้พี่รัก เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปออกกำลังกายแล้วเที่ยวหน้าผมจะมาคุยถึงเรื่องสนามบินสำรอง อาจจะภายใน คืนนี้เดี๋ยวลองทำคลิปดูนะครับให้มันลงมาติดๆกันเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องต้องเริ่มตรวจร่างกายแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้ไป ออกกำลังก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับที่ติดตามกัน